สวัสดีครับผามออีแดงครับ
อย ค่าย
โชคอำนวยชัยครับ
อ่าไฟที่ซ้อมมากี่วันเรา
อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
จาติกุบลครับ
อยู่ที่อุบลเลย มีใคร
มาแทนด้วย
แล้วแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ฝึกสอนเรามั้ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุ
อายุสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ เพชรวานอนเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ครับผม
เขามวยสไตล์อะไรที่ดูมา
มวยเตะมวยหมัดครับ
อืมแล้วนี่มาเจอกันนะแล้วนี่เรามาแทนด้วย รู้ตัวเมื่อไหร่
วันเสาร์วันวันจันทร์ครับวันจันทร์
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ไม่มีครับ
ยังไม่มีพอดีก็โทรไป ก็เลยเคก็ซ้อมอยู่แล้วก็มาเลยเนาะ
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่
จาติอุบล
อ่า เราล่าสุดเราต่อยไปใคร
ต่อยกับ ก้องสยาม
ที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสี่ครับ
ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ยี่ร้อยยี่สิบสามครับ
เราอยู่จากก็เวทวันนี้เลยเนาะวันนี้ก็เลยมาเลยเขาเรียกมาก็มาแทนเลยก็โอเค
ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักยัง
อะไรนะครับ
สอบน้ำหนักยังเมื่อกี้
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
โอเคครับ
มาผ่านเลยมาสบายๆเนาะร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชัยชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบสี่สิบครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
สวัสดีครับ เต็มที่ครับวันนี้
อ่าถึงมาแทนก็เต็มที่นะอ่าวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ
โอเค